ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
จับโป๊ทักษิณโม้ทุ่มเงิน ยี่สิบ ล้าน ดึง นาโอมิ แคมเบล ดันนางแบบไทย แท้จริง นางแบบดังโดนแบนปมทุจริตเงินบริจาค ทักษิณทุ่มงบ ยี่สิบ ล้าน ดึง นาโอมิ แคมเบล ช่วยดันนางแบบไทย แฉซ้ำนางแบบดังโดนแบน ห้า ปี เพราะปมทุจริตเงินบริจาค ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอ้นก็จะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันที่ทาง The Critics แล้วก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ อย่างที่หลายๆท่านค่ะน่าจะทราบมาแล้วนะคะ ว่าครั้งเมื่อนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่กำลังเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคเพื่อไทยที่จังหวัดเชียงรายเมื่อวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมานายทักษิณค่ะได้แซะผู้หญิงแอฟริกาค่ะจนกลายเป็นกระแสที่ไม่พอใจไปทั่วโลกค่ะแม้ว่าจะแก้ตัวนะคะว่าชื่นชมว่าแม้หน้าตาของผู้หญิงแอฟริกาจะไม่ได้ดีตัวก็ดำยังเป็นนางแบบระดับโลกค่าตัวเป็นล้านได้แต่รูปประโยคโดยรวมค่ะก็ถือว่าเป็นการดูถูกเหยียดหยามนะคะแต่ว่าล่าสุดก็ดูเหมือนพยายามจะตีเนียนแก้เกมอย่างรวดเร็วค่ะโดยอ้างว่าได้ทุ่มทุนส่วนตัวเนี่ยประเดิมเงินจำนวน ยี่สิบ ล้านบาทค่ะเพื่อเป็นทุนในการคัดเด็กไทยจากทุกจังหวัดค่ะสำหรับมาเป็นนางแบบเพื่อสร้างรายได้สร้างชื่อเสียงให้กับตนเองและก็ประเทศชาติโดยได้เล่าว่าจะร่วมมือกับนางแบบระดับแถวหน้าของโลกนะคะอย่างนาโอมิ แคมเบลค่ะซึ่งเป็นนางแบบผิวสีนะคะโดยมีรายละเอียดค่ะบอกว่าส่วนเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ต่อไปนี้จะจริงจังในการคัดเลือกคนโดยจะให้มหาวิทยาลัยเป็นแกนนำร่วมอบจ.เพื่อคัดคนที่อยากเพิ่มความชำนาญให้ตนเองเพื่อเป็นอาชีพแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่าแรงงานขั้นต่ำที่ผ่านมาผมได้ประชุมกับนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีประธานคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติว่าจะคัดคนสวยแบบธรรมชาติไม่ต้องศัลยกรรมเพื่อให้มีโอกาสเท่าเทียมกันใครอยากจะเป็นนางแบบระดับโลกก็จะคัดมาฝึกซึ่งนายแพทย์สุรพงษ์เนี่ยบอกว่าอยากจะได้งบกลาง ยี่สิบ ล้านบาทผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมออกให้เองเดี๋ยวหาสปอนเซอร์มาช่วยแต่ทุกคนต้องเป็นแมวมองผ่านกองทุนหมู่บ้านไม่จำกัดเพศจะเป็นชายหญิงหรือเพศที่สามหากดูแล้วเหมาะที่จะเดินแบบได้ก็คัดไปเอามาฝึกแต่อย่าเพิ่งทำศัลยกรรมนายทักษิณเนี่ยกล่าวนะคะว่าเราอยากจะได้คนที่มีความงามแบบไทยแท้ปนเจ๊กปนแขกปนลาวก็ได้ไม่ว่ากันแต่ว่าต้องงามแบบ original แบบที่ออกมาจากท้องพ่อท้องแม่เพราะในโลกเนี่ยเขาคงอยากจะเห็นคนไทยแท้ว่าเป็นยังไงถ้าบุคลิกดีเดินแบบได้แป๊บเดียวก็มีโอกาสทำงานได้เป็นล้านๆเรียนหนังสือไม่เก่งไม่เป็นไร แต่ขอคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียน นายกบอกปีนี้เป็นปีแห่งโอกาสก็อยากจะสร้างโอกาสในทุกมิติ ในวันที่ แปดถึงสิบ กุมภาพันธ์ นาโอมิ แคมเบล นางแบบระดับโลกจะเดินทางมาที่ประเทศไทย ก็จะมาคุยกับตนว่าจะทำยังไงให้คนไทยเนี่ยได้เป็นนางแบบระดับโลกได้ นายทักษิณกล่าวค่ะ
ในนี้วันที่ แปด เก้า สิบเนี่ย นางแบบระดับโลก ชื่อนาโอมิ แคมเบล จะมาเมืองไทย ก็จะมาคุยกับผมถึงเรื่องวิธีการว่าจะทำยังไง ถึงจะเอาคนไทยไปเป็นนางแบบระดับโลกได้
แต่จากการสืบค้นข้อมูลนะคะของทางทีมงาน The Critics เนี่ยก็ต้องอึ้งเข้าไปใหญ่ค่ะ เมื่อ นาโอมิ แคมเบล ค่ะกำลังมีประเด็นนะคะในเรื่องของการยักยอกเงินการกุศลออกไปใช้ส่วนตัวค่ะ โดยเมื่อวันที่ สอง กันยายน หกเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ ทางด้านของสำนักข่าว บี บี ซี นะคะเขารายงานว่า นาโอมิ แคมเบล เนี่ยซุปเปอร์โมเดลชื่อดังนะคะ โดยก่อตั้งองค์กรการกุศลค่ะ ชื่อว่า Fashion for Relief ในปี สองพันห้า ค่ะ เพื่อระดมทุนช่วยเหลือผู้ที่ประสบความทุกข์ยากนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ องค์กรนี้ถูกตรวจสอบนะคะ โดย The Charity Commission ค่ะ แล้วก็พบว่าการกระทำมีการไม่โปร่งใสหลายประการค่ะ รวมไปถึงการที่ นาโอมิ แคมเบล เนี่ยถูกกล่าวหานะคะว่านำเงินจากองค์กรไปใช้ส่วนตัวด้วย อย่างเช่นการพักโรงแรมหรู ห้า ดาวค่ะ ทางตอนใต้ของฝรั่งเศส แล้วก็ใช้จ่ายในการทำสปา แล้วก็ room service นั่นเองค่ะ ผลจากการตรวจสอบนี้นะคะ ก็ทำให้ นาโอมิ แคมเบล เนี่ยถูกตัดสิทธิ์ค่ะ ออกจากการทำงานการกุศลเป็นเวลาถึง ห้า ปีค่ะ ถูกแบนด้วยนะคะ จากกองทุนอีก สอง แห่งค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ นาโอมิ แคมเบล เนี่ยก็ออกมาแถลงการปฏิเสธข้อกล่าวหาค่ะ โดยระบุว่าเธอไม่เคยได้รับเงินจากการมีส่วนร่วมใน Fashion for Relief แล้วก็ไม่เคยนำเงินจากองค์กรนี้ไปใช้เป็นการส่วนตัวค่ะ แล้วนอกจากนี้ยังได้มอบหมายให้ที่ปรึกษาคนใหม่ค่ะ เข้ามาตรวจสอบภายในองค์กรของเธอเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ นอกจากนี้ยังมีรายงานค่ะว่าตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะ ปี สองพันสิบหก จนไปถึงเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง มีเงินจาก Fashion for Relief ค่ะ เพียงแค่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ที่ถูกนำไปใช้ในการกุศลจริงๆค่ะ ก็เรียกได้ว่าจับคู่กันได้อย่างน่ากลัวมากๆค่ะ ไม่รู้ว่า ยี่สิบ ล้านที่นายทักษิณบอกไว้ ว่าจะไปลงทุนกับการผลักดันนางแบบชาวไทยให้ไปแข่งในระดับโลกเนี่ย จะนำไปใช้จริงสักกี่บาทค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ